เอ้เดี๋ยวก่อนเรายังไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน มันช่างเรียกเป็นการพินาศจริงๆเจ้าพวกนั้น สุดยอดเหลือเกิน เฮ้ เดี๋ยวนะเก้าอี้มันลอยได้และมันละเรือไปตามแสง เดี๋ยวนะมันหายไปแล้ว มันหายไปไหนล่ะ
Don't shoot! We're not enemy. I've seen likes of you helping out other people. Can you get us to a safer place?
กระเพาะไฟมันอันตรายเดี๋ยวนี้
No. Can't you see the church is on fire?
ว่าไงไอ้หัวกบ น้อยนะแกฆ่าเพื่อนฉันแกก็ตายตามเพื่อนไปซะ ตายได้สักที มาเลยเข้าพวกมนุษย์ เดี๋ยวนะ เออ โอ้ไม่ พวกเขาตายกันหมดแล้ว ขอให้พวกคุณนั้นไปสู่สุคติที่ดี ออกมาเดี๋ยวนี้นะ นั่นใครหรอ ออกมา เดี๋ยวนี้ ฉันอยู่นี่ไงอยู่หัวกล้อง ช่างอ่อนแอยิ่งนัก หัวกล้องพวกขยะพวกเราไม่ได้เป็นเหมือนพวกนายหน่อย นั่นแกก็ตายซะ บัสโซมาแล้ว นี่เป็นอะไรที่ฉันแจมด้วยคน เฮ้ยพวกจีสควอตพูดมานะเอาไปเก็บไปให้แม่มึงเถอะ ลัมโบ้มาแล้ว ท่านนั้นไม่เป็นอะไร ทำไมพี่ชายคนนั้นมาดีที่ฉันโง่จริงๆพวกเราช่วยชีวิตนายเอาไว้ ผ่อนคลายเถิดนะพวกเรานั้นไม่ได้ทำร้ายใครเวลาที่เราจะได้เป็นเพื่อนกันมันเป็นทางการ ฉันว่าอีนี่มันจะช่วยอะไรโอ้วะละ พวกเราไม่ได้ถาม จะไปดีน้องบ่าว
ลุยกันเลย
พวกจัดไปพ่อหนุ่มเฮ้ยเอาไงเอากันวะ โอ้ลูกพี่แล้ววะ โอ้ยไอ้พวกจีสิบควานไอ้พวกหัวกองน้อยน้อยไอ้พวกแกเออโนเบลดีเจมาแล้วกูฟักยู เออพวกสูบอวกาศทางนี้เปลี่ยนให้คนเท
นี้ ทางนี้ไอ้พวกส้วมอวกาศ
ไม่เข้าใจ ตายอย่างสนิทเรียบร้อยปิดชีพ
ดีเจเดี๋ยวเราบ้าพิการเลยทุกคนพวกแม่นี่อัปเกรดเต็มยศกันเลยเนี่ย
โอ้ my god จีสัสโคตรน่ากลัว
เออสวัสดีครับ เออพระเจ้าไม่คาดคิดนะว่ามันจะงอขากลับมาได้ โอเคฉันเชื่อพวกนายพวกนายไม่ได้ชั่วนายเป็นคนดี
เวลาลุยกันเลย